หนุ่มโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้เสียหน้าเฉพาะไทยกัมพูชา
อา
ผมถามว่าโดนัลด์ทรัมป์หยุดรัสเซียยูเครนรัสเซียยูเครนหยุดนะ
ไม่หยุด
ถามว่าไออิหร่านกับอิสราเอลหยุดมา
ไม่หยุด
อ้าวแล้วคุณว่าโดนัลด์ทรัมป์แล้วอย่าลืมวันนี้มหาอำนาจไม่ได้เป็นมหาอำนาจเดี่ยวแบบสงครามเย็นนะ
อืม
ถ้าโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเมื่อสี่สิบปีแล้วโทรแบบนี้รับรองหยุดเกลี้ยง
อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
หยุดเกลี้ยง
อา
แต่งวดนี้ไม่ใช่เพราะอะไรมหาอำนาจขั้วเขามองอยู่
อืม ก็คือจีน
อ้าวแล้วจีนเนี่ยผมจะบอกนะเขามีท่าเรือเมืองเลียมเขาลงทุนที่สนามบินเตโชใช่ไหมรู้ว่าฮุนเซนติดหนี้จีนแสนหกหมื่นห้าพันล้านและที่สำคัญตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยมันนอนไม่หลับอีกเรื่องคุณรู้อะไร
อืม เรื่องอะไรครับ?
มันน่ะไปเอาเงินเนี่ยที่บริษัทน้ำมันยุโรปเนี่ยไปขอเงินมัดจำเขาห้าพันล้านเหรียญ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมันบอกว่าเดี๋ยวกูจัดการเองน้ำมันตรงเนี้ย
อืม
เพราะมันบอกว่ากูจะเอาแผนที่ไอ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่มันถึงกอดแน่นไงคุณเข้าใจป่ะ
ครับ
มันไปเอามาแล้ว ห้าพัน ล้านเหรียญ
อืม
แล้วมันแบ่งให้คนในประเทศไทยพันล้านเหรียญคุณรู้ป่ะ
อืม
แล้ววันนี้มันไม่สำเร็จไงคุณจำได้ไหมว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยมันต้องบินไปหาประธานาธิบดีมาครอง
อา ครับ
เพราะว่ามันไปรับเงินบริษัทน้ำมันเขาแล้วแล้วมันทำไม่ได้ไอ้บริษัทน้ำมันของยุโรปอ่ะมันเลยจะไปให้มาครองช่วยเจรจา
ครับ อา
นี่ทั้งหมดคือเป็นแบบนี้นะ
มันเป็นที่มาที่ มันมีที่มาที่ไป
ก็ที่มันสร้างละครทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไอ้ในอ่าวไทยก็คุณเคยได้ยินมาที่บอกไอ้ลากไปจากไอ้เส้นมัธยัสถานเนี่ยแล้วก็สิบสองไมล์ทะเลเขตในต่อเนื่องไปเนี่ยไหลทวีปชนกันตรงนั้นเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ครับ
คุณรู้ว่าทำไมเขากำหนดพื้นที่ทับซ้อน
เออ ทำไมครับ?
เพราะว่าไอ้ในบางส่วนเชฟรอนมันเอาไปแล้ว
อืม
คราวนี้มันต้องกำหนดพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้เพราะอะไรใต้ทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันเป็นอ่างกระทะใหญ่คุณเข้าใจไหมเวลาบริษัทน้ำมันเนี่ยเวลาเขาจะเอาสัมปทานเขาอยากได้เนี่ยถ้ามันเป็นกระเปาะกระเปาะเนี่ยเขาไม่อยากได้เพราะการย้ายฐานขุดเนี่ยพอมันขุดแล้วหมดเนี่ยมันใช้มันใช้ต้นทุนสูง
ครับ ครับ อา กว่าจะไปลงจะไปลงเสาอา
แต่ใต้ทะเลอ่าวไทยเนี่ยคุณรู้ว่ามันเป็นเหมือนหมู่เกาะสแปรตเล่คุณเจาะตรงไหนคุณก็ได้ทั้งอ่าง
อา
ฮุนเซนนะมันก็ฝันหวานไงโอ้โหกูรับมา ห้าพัน แล้วแต่คุณรู้ป่ะน้ำมันใต้อ่าวไทยนะเขาคำนวณนะสามสิบล้านล้านบาท
อืม
มูลค่าเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่สิบล้านล้านไอ้สิบล้านล้านนี่คือตีไว้เพื่อให้ไอ้คนได้สัมปทานเนี่ยจ่ายค่าภาคหลวงต่ำถ้าฮุนเซนมันได้ไปนะมันจะรวยกับบิลเกตอีกอะ
อืม
เพราะผมเชื่อมันก็ต้องเอาเข้ากระเป๋าตัวเองมันมันอาจจะเข้าชาติมันนิดเดียว
โอ้ สบาย พวกอีมาลงมาลีไปกันหมดเลย
เอาแน่นอน
ดีหมดเลย
ก็นี่ไงมันจะขึ้นติดอันดับฟอปเลยอ่ะ
อา